Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโคอี้ค่ะ
อันนี้เราเป็นนักมวยเหรอ
ไม่ไม่ เป็นตั๊กแตนค่ะเป็นตั๊กแตน
อยู่แก๊งอะไรครับนี่
เป็นประชาชนค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่ค่ะ
คือ
อันนี้ไปไหนคะเนี่ย
ไปด้วยกันไหมล่ะ ไปกับพี่คุณน่ะ
ว่ารอน้องค่ะ
รอน้องเหรอ
น้องปมรีปมอยู่
คือน้องชายพี่โสดชื่อคุณ แล้วเขาก็บอกว่าอยากมาทักทายผู้หญิงตรงนี้พี่ก็เลยขับมา
อ๋อแล้วเขารู้ได้ไงว่ามีคนอยู่ตรงนี้
เขามีตาไงครับ
ไม่อุตส่าห์เนียนๆอยู่ไกลๆคิดว่าไม่มีคนเห็น
คุณอาจจะเนียนจริงๆก็ได้เลยเข้าตาเขาไง
หรอ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้ครับนะ
อ่าคุณลง คุณโชว์ตัว นี่เป็นไง
ไปไหนกันคะเนี่ย
กำลังขับรถเล่นครับ สนสนใจไหมครับอาคุณชื่อคนจีน หน้าเกาหลีผมสีฝรั่ง สนใจไหม
ไปไม่ได้ค่ะต้องรอน้องเดี๋ยวน้องมาไม่เจอน้องกลับไง
อย่างน้อยๆก็ขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมครับ
สามสองสี่สี่ห้าครับผมนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอเบอร์มึงครับ
ค่ะ
ขอเบอร์เขาครับ มึงก็จดสิครับ เบอร์อะไรครับคุณผู้หญิง
ห้าศูนย์เก้าเจ็ดสี่ค่ะ หนูทันไหม
ห้าศูนย์เก้าเจ็ดสี่คุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะเข้าแล้วค่ะ คุณชื่ออะไรคะเนี่ยเบอร์เนี่ย
ณเดชน์ครับผม
โอเค ชื่อยังไม่ใช่เลยเนี่ย
เขาชื่ออาคุณครับอาคุณ
อ๋อ ค่ะ
เป็นอดีตไทเดน
อืม
กำลังจะเร็วๆนี้กำลังจะโดนเขี่ยครับ เพราะว่าไม่มีความรับผิดชอบ ซ้อมแกงก็ไม่เอา คนก็ออกเยอะ
เหรอคะ
ครับ เดี๋ยวให้อาคุณโทรไปหาบ่อยๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราเขินเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
แล้วเราหัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่เป็นคนแบบพูดแล้วยิ้มอยู่แล้วไง
มิโล
ค่ะ
ลงไปคู คู คู
พี่เป็น
เมโล มึงไม่ต้องขึ้นรถนะ
อะไรคุณนะ
ขึ้นมา โทษดีนะครับคุณผู้หญิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณ รักคุณแค่นั้นแหละ บอกแค่นั้น